ขณะนี้กำลังมีการทำการทดสอบรถไฟจิ๋วนะครับ รถไฟเล็กนะครับ คือคันนี้นะครับ รถไฟจิ๋ว ไปแล้วครับโอ้โหเหมือนของจริงมากครับ แต่นั่งได้นะครับการทดสอบรถไฟจิ๋วรถไฟเล็กนะหนึ่งสองสามหกคนนะครับ โอ้นั่งได้สุดยอดมากครับเอ๊ะตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ยังไม่เปิดให้บริการกำลังอยู่ระหว่างการทดสอบ อันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับเพิ่งทำใหม่ นี่รถไฟจิ๋วเป็นไงสุดยอดไหมสุดยอดมาก อันนี้เพิ่งเพิ่งทำใหม่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูว่าเขาจะจอดตรงไหนนี่คือรางของมันนะรางรถไฟ แต่นี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ รถไฟจิ๋ว รถไฟจิ๋ว นี่เหมือนของจริงเลยนี่นั่งแบบนี้เห็นไหมฮะโอ้โหสุดยอดอ้าวถ่ายจากข้างหน้าเลย มาแล้วครับรถไฟจิ๋ว
เดินทำอะไร วิ่งทำไมเหนื่อย
นี่เป็นไงสวยงามมากครับ รถไฟจิ๋ว กำลังทำการทดสอบอยู่นะครับ ตอนนี้แต่ให้มีคนนั่งทั้งหมดนั่งจริงนะครับหกคน ดูว่าจะวิ่งได้ไหมเพราะว่ามันต้องขึ้นเขาลงเขาด้วยนะครับ ไปแล้วรถไฟจิ๋ว ไปแล้วนะครับ โอ้สุดยอด อยู่ระหว่างการทดสอบนะฮะอันนี้ลงเขาไปแล้ววิ่งลงเขานะครับ ตอนนี้วิ่งลงเขานะครับ อาร์ทรีรีสอร์ทนะครับอาร์ทรีรีสอร์ทโอ้โหตอนลงเขาวิ่งเร็วมาก สุดยอดครับผม